จบปัญหาสักทีกับ Netflix ราคาแพง พี เอส Media บริการจำหน่าย Netflix ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็แอปพรีเมียมต่างๆอีกมากมาย มีระบบสแกนจ่ายเงินเข้าภายในเสี้ยววิสนใจกดลิงก์ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาแจกสคริปต์Blox Fruits ที่ไม่มีคีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมย้ำว่าตัวนี้นะครับผมไม่มีคีย์นะฮะเอาไปแล้วก็เล่นได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นภาษาไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าซึ่งมันจะปะปนกับภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับผมรับรองครับผมว่าน้องๆนั้นสามารถอ่านออกอย่างแน่นอนครับตัวนี้นะครับผมน้องๆสามารถฟาร์มเวลได้ถึงเลเวล สองพันหกร้อย นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการปลดล็อกอ่าโลกสองโลกสามแบบ auto เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะถือว่าฟาร์มเร็วมากๆนะครับผมหลังจากที่พี่ได้ลองแล้ว แล้วก็อันที่สองนะครับผมฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันการฟาร์มต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเค้กปริ้นนะครับผม auto ฟาร์มคาตาคุรินะฮะที่เป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ลองเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะเจอฟังก์ชันอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มกระดูกนะครับผมฟาร์ม bone นั่นเองนะฮะน้องๆสามารถทำเผ่า วี สี่ แบบฟรีๆได้เลยนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม